สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกพิทูเนียกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกพิทูเนียของเราวันนี้นะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นดอกไม้สีชมพูนะคะ มีกลีบบานล้อมรอบค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้นะคะ เราก็ใช้ริบบิ้นห่อเหรียญตรา ที ดับเบิลยู เป็นเบอร์สองค่ะ วันนี้เราใช้เป็นสีชมพูเข้มกากเพชรใสค่ะ เราจะตัดออกมาสี่เส้นนะคะ ความยาวก็อยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตร เตรียมกรรไกรเหรียญบาท แล้วเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเราค่ะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้งสี่เส้นนะคะ มาตัดปลายให้แหลมทั้งสองด้านเลยค่ะ เพื่อสะดวกในการลอดช่อง และก็รวบริบบิ้นมาให้เท่าๆกันค่ะ ด้านนี้เป็นด้านที่มีกากเพชรนะคะ เราจะหันด้านที่ไม่มีกากเพชร แล้วพับลงมาประมาณ สิบ เซนติเมตรค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็พับให้เป็นรอยเลยค่ะ จะมีด้านสั้นและก็ด้านยาว ต่อจากนั้นจะมาทำฐาน ซี กันค่ะ โดยหยิบริบบิ้นออกมาสองเส้นนะคะ ให้ด้านที่สั้นค่ะอยู่ด้านหน้า นี่นะคะ เส้นนี้เป็นเส้นที่หนึ่ง และเส้นนี้เป็นเส้นที่สองค่ะ เราจะเอาเส้นที่สองคล้องไปที่เส้นที่หนึ่ง ต่อไปนะคะ เส้นที่สามค่ะ จะคล้องข้างล่าง เส้นที่สองแบบนี้ และเส้นที่สี่ จะนำมาลอดช่องทางซ้ายมือของเส้นที่หนึ่งค่ะ นี่นะคะ ลอดไป แล้วกางริบบิ้นให้เป็นช่องแบบนี้ เอานิ้วล้วงนะคะ ไปหยิบริบบิ้นเส้นที่สามที่อยู่ด้านนอกให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่สี่ค่ะ จากนั้นก็ดันริบบิ้นนะคะ ตรงนี้เข้าไป ดึงให้กระชับค่ะ จะได้ฐานสี่เรียบร้อย ต่อจากนั้นก็จะนำเอาเหรียญบาทที่เตรียมเอาไว้นะคะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น ริบบิ้นจะเป็นคู่ๆแบบนี้นะคะ เราจะใช้เส้นด้านหน้าค่ะ โดยจะเริ่มต้นจากเส้นด้านบนนี้ พับลงมาข้างล่างค่ะ เส้นขวามือ พับไปซ้ายมือ เส้นข้างล่างนี้นะคะ พับขึ้นข้างบนค่ะ และเส้นซ้ายมือจะนำมาลอดช่องตรงนี้เป็นการล็อกริบบิ้น นี่นะคะ ดึงให้กระชับเลย ต่อจากนั้นนะคะ ก็จะพลิกริบบิ้นค่ะ มาฝั่งนี้ให้ดูริบบิ้นเส้นที่สั้นทั้งสี่ด้านนี้เลย จะนำมาลอดตามช่องนี้นะคะ เป็นการล็อกริบบิ้นอีกรอบหนึ่งหรือเก็บริบบิ้นอีกรอบค่ะ นี่ค่ะ ดึงให้กระชับเลย แล้วบีบตรงนี้นะคะ ให้เป็นรอยนะคะ เส้นที่สองเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราจะทำลอดช่องแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งสี่ด้านค่ะ พอทำครบทั้งสี่ด้านดึงให้กระชับเรียบร้อยนะคะ หันริบบิ้นมาด้านนี้ค่ะ เราจะเริ่มต้นจากเส้นด้านบนเป็นเส้นแรกนะคะ จับริบบิ้นไปด้านหลังค่ะ แบบนี้นะคะ ทำให้เป็นมุมแบบนี้แล้วบีบริบบิ้นให้เป็นรอยเลย จากนั้นก็พับลงมาให้ขนานกับตัวสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ ปลายของเขาจะโค้งไปด้านหลัง แล้วก็เสียบเข้ากับช่องด้านข้างค่ะ นี่นะคะ ปลายจะไปโผล่ข้างบน ทีนี้ก็ดึง จะได้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ ที่อยู่ตรงมุมของสี่เหลี่ยม เส้นที่สองเหมือนเดิมค่ะ พับไปด้านหลังนะคะ บีบตรงนี้ให้เป็นรอย พับลงมาโค้งปลาย เสียบเข้ากับช่องด้านข้างค่ะ เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้ไปให้ครบทั้งสี่ด้าน พอถึงเส้นที่สี่นะคะ เขาจะกลายเป็นเส้นคู่ค่ะ เห็นไหมคะ เราจะหลบเส้นด้านหน้าลงมาแล้วพับเส้นด้านหลังเหมือนเดิมเลยค่ะ พอทำครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ ริบบิ้นก็จะขึ้นมาอยู่ด้านบนทั้งสี่เส้นเลย เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากเส้นซ้ายมือก่อนค่ะ เอาเส้นตรงนี้นะคะ หลบมาก่อน ใช้เส้นซ้ายมือค่ะ ดึงเส้นซ้ายมือนะคะ ไปทางซ้าย แล้วก็ย้อนขึ้นไปข้างบน หรือโค้งไปข้างบนนะคะ ตรงนี้พับให้เป็นรอยเลยค่ะ จากนั้นเอานิ้วชี้ดันไว้ก่อน เราจะพับริบบิ้นไปด้านหลังให้ได้ลักษณะนี้ ใช้ปลายของเขานะคะ เสียบเข้ากับช่องด้านข้าง ตรงนี้นะคะ ปลายก็จะมาทะลุข้างบนหรือตรงกลางค่ะ ทีนี้ค่อยๆดึงนะคะ ให้ได้เป็นกลีบประมาณนี้ นี่ค่ะ จะได้กลีบที่หนึ่งแล้ว ต่อไปนะคะ กลีบที่สองเหมือนเดิมค่ะ หันริบบิ้นมาด้านนี้ เราจะใช้เส้นซ้ายมือ เส้นนี้ก็หลบมาก่อนค่ะ เราจะใช้เส้นซ้ายมือนะคะ ดึงขึ้นไปข้างบนแบบนี้ ตรงนี้บีบให้เป็นรอยเลยค่ะ แล้วก็ หงายปลายไปด้านหลัง ใช้ปลายนะคะ เสียบเข้ากับช่องด้านข้าง ทีนี้ เราจะ ทำให้ตัวริบบิ้นนะคะ หรือปลายของเขาทะลุ ตรงกลางนี้ นี่นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ปลายเขาจะขึ้นมาอยู่ด้านบนนะคะ ค่อยๆจับนะคะ ให้เป็นกลีบ นี่ค่ะ ปลายของริบบิ้นจะขึ้นมาอยู่ด้านบน และนี่ก็คือกลีบที่สอง กลีบที่สามเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้ปัดไป และเอานี้ปัดลงมาข้างล่าง ใช้เส้นซ้ายมือจับ ยกขึ้นไปด้านบน แบบนี้นะคะ แล้วก็บีบ ตรงนี้ให้เป็นรอย แล้วก็หงาย ริบบิ้น นะคะ แล้วก็เสียบเข้าไป พยายามให้ตัวปลายของเขา เข้ามาอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อให้อยู่ในช่องตรงกลาง นี่ค่ะ ดึง ตัวริบบิ้นก็จะอยู่ด้านบน นะคะ เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้ไปให้ครบทั้งสี่กลีบเลยค่ะ ทีนี้เราจะเห็นว่าริบบิ้นจะขึ้นมาอยู่ด้านบนหมดเลย ตอนนี้ให้เราค่อยๆดึงแต่ละกลีบนะคะ ให้สวยๆเท่าๆกันค่ะ กลีบตรงนี้ต้องพยายามดึงให้เท่ากันก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปจัดที่หลังไม่ได้ ค่ะ พยายามดึงให้เท่าๆกันให้สวยงาม เดี๋ยวต่อไปเราจะทำกลีบที่ห้านะคะ โดยใช้เส้นซ้ายมือค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ดึงไปทางซ้ายมือ ขึ้นไปข้างบนแล้วบีบริบบิ้น นะคะ จากนั้นก็ หงายปลาย แล้วก็เสียบเข้ากับช่องตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นช่องที่มีกลีบตรงนี้ค่ะ เสียบเข้าไปตรงกลางเลย นี่นะคะ ดันลงไปค่ะ ปลายของเขาจะมาทะลุด้านล่างนะคะ แล้วเราก็ ค่อยๆดึง ก็จะได้เป็นกลีบ ที่ห้าซ้อนกันเห็นไหมคะ ต่อไปใช้ เส้นนี้ดึงไป แล้วก็บีบนะคะ ตรงนี้ให้เป็นรอย นะคะ หงายปลายไปด้านหลัง แล้วก็เสียบเข้ากับ ตรงกลางของ กลีบถัดไปนะคะ จะเห็นปลายเขาทะลุไปตรงกลางแล้ว นี่ค่ะ ค่อยๆดึง ทำไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ทำให้ครบทั้งแปดกลีบเลย ตอนนี้เราก็มาค่อยๆจัดกลีบนะคะ ให้เขาเท่าๆกันค่ะ นี่นะคะ ดึงให้เท่าๆกันเพื่อความสวยงาม เขาจะมีแปดกลีบนะคะ พอสวยงามเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บริบบิ้นส่วนที่ยาว ก็หันหลังมาด้านนี้นะคะ แล้วก็เสียบเข้ากับช่อง นี่ค่ะ เขาจะมีช่องทั้งสี่ช่องเลย จากนั้นก็นำเอากรรไกรนะคะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด เราก็จะได้ดอกพิทูเนียนะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นดอกไม้กลีบบานๆนะคะ เป็นแฉกๆแบบนี้ พับไม่ยากค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ